มองเห็นว่าเฮ้ย มันน่าจะมีเนื้อหา
ฮะ
ที่ ภาพยนตร์ ตอนนี้ภาคที่สองแล้ว มันคงไม่ใช่ ขอบลานธรรมดาแล้ว ภาคที่สองเริ่มมีเนื้อเรื่องเล่าต่อ
อืม
ภาคที่สองเป็นเรื่องของอะไร
ภาคที่สองเป็นเรื่องของวัว
วัว
เอออะ
กับภาพยนตร์
เป็นเรื่องของวัว
ฮะ
เป็น
เป็นเป็นภาพยนตร์กลางแปลงแล้วก็มีอาหารและสิ่งหนึ่งที่เห็นเข้ามาเติมให้เรานั่นคือเรือ
ภาพยนตร์ กลางแปลง
เรือ
เรือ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 พายอะเรือแข่ง
เรือเรือแข่ง
นักเลง ในแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยนักเลงก็คือนักเลงเรือ
ในแม่น้ำเพชร
ก็คือ
ยาว
อย่างปีสองเนี่ยฮะอาจารย์
ฮะ
เราเราก็หยิบไอ้กิจกรรมที่มันอยู่ในขอบลานฮาร์ดมาเช่ปีแรกนี่แหละครับ
ครับ
คือเราก็จะมาหยิบไอ้ส่วนที่มาเล่นก็คือเรา หยิบธีมที่เป็นหนัง
ครับ
คือโปสเตอร์เราเนี่ยจะเป็นเหมือนหนังโปสเตอร์หนังเก่า
เก่าๆ
อ่าฮะ
ไอ้มนต์รักลูกทุ่งอะไรเงี้ยฮะ
มูล ครับ
เราก็ได้ธีมแบบประมาณเนี้ยก็คือเอาไปถ่ายอ่าปีสองนี่เราก็เตรียม
อยากได้อ่า
production ที่มันมากขึ้น
อืม
ครับ
แต่แต่เงินเนี่ยมันก็คือ <laughs> ครับก็เราเราก็
น้อยน้อยน้อย คุณเอ๋ใจเยอะ
เดิมน้อยกว่าเดิม
ก็ลุยกันทุกอย่างนะครับอืม
น้อยกว่าเดิม
เงินเกรงใจเงิน
เออ
เอ
เกรงใจ
เอ๋นี่ก็ไปยกของทำอะไรกัน
นี่เงินคุณเอ๋
เออ
ไม่รู้อะ
เออ
ฮะ
ลุยกันหมดครับ
คือครับ
นี่แต่ว่ามันน่ารักตรงไหนรู้ไหมอาจารย์
ฮะ
คุณเอ๋คุณกรณ์เนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันยกของมั่งลุยมั่งร่วมกับทีมงานแล้วก็น้องๆในโรงแรมไดมอนด์ทุกคน ทุ่มว่าปีสองเนี่ยมันต้องมีการ เต็มที่ขึ้นมาอีก ถึงแม้ว่า
มันฮะ
ถึงแม้ว่าในปีแรกเราจะเห็นว่ามันมีอุปสรรคค่อนข้างมากใช่ไหม
ปีสองเรื่องหนึ่งที่เราเราพูดถึงคือเรื่องเรื่องของวัวลาน
อืม
โบราณ
วัวลานเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ กิจกรรมทางวัฒนธรรมที่เพชรบุรี รู้สึกว่าขึ้นชื่อเรื่องนี้
คือ คือขึ้นชื่อในเรื่องของ
ครับ
เอ่อกีฬาพื้นบ้าน
ครับ
นะฮะ
นี่เรา <coughs> เราอยากนำเสนอวัวลานในแง่มุมหนึ่ง
ครับ
คือเรื่องของวัวลักษณะของวัวที่แบบ ถูกต้องตาม คติโบราณเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
เป็นยังไง
ครับ ก็เลยกลายกลายเป็นงานของ
ก็สิ
วัวแล้ววัวมันมามาคอนเซปต์วัวได้ยังไง
สิ่งต่อ
เอา
ก็เหมือนว่า เราดึงจุดเด่นๆของเพชรบุรี
ครับ
ดึงเอกลักษณ์
อืม
ของเพชรบุรี ก็คิดกันอะ อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์อะไรที่มัน
อืม
ถ่ายทอดให้คนได้รับรู้และให้ความรู้ของคนที่มาเที่ยวงานเรา
อืม
ให้ความรู้ด้วย
ให้เขาได้รับรู้ด้วยไม่ใช่มาเที่ยวแล้ว เขาก็ มาเดินแล้วเขาก็กลับไปเขาไม่ได้ความรู้ไม่ได้ความคิดอะไรกลับไปเลย
อืม
ก็
อืม
เราให้ประโยชน์ด้วย
ตอนนั้นก็คือ
ให้ประโยชน์ให้คุณค่า
พอ เนื้อเรื่องมันเป็นเรื่องของวัว
เมืองของ
ก็เลยมีความรู้เรื่องวัวใส่เข้าไปลักษณะวัวเป็นยังไง
ใช่ ลักษณะวัวเป็นยังไง
อืม
ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดี
เอามีมีประกวดวัวด้วย
วัว ครับ
ลูกวัวลูกวัวลูกวัว
ลูกวัวเอ่อลูกแอร์
อืม
ลูกแอร์
ลูกแก <laughs>
อ่า <laughs> ลูกแอร์
ลูกแอร์
ใช่ใช่
อันนั้นคืออันนั้นคือปีที่แล้ว
ที่อย่างอย่างที่เมื่อปีที่สองไอ้ความเด่นชัดก็คือ
อ่าใช่ปีสอง
ฟางข้าวนี่แหละ พอเข้ามาบรรยากาศฟางข้าวมันบอกเลย
ครับ
มันบ่งบอกเลยอ่ะ
เชิญชวนทุกคันทุกคนชิมฟางกันเลย
<laughs> นั่งทุกคน
มันเป็น
มันมันสบายสบายอ่ะ
มันมันเป็นไอ้มันเป็นส่วนหนึ่งของขอบลานไปนะอาจารย์
ฮะฮะฮะเป็นฟางฟางข้าว
พอพอเราไปที่ไหน <laughs> ก็ต้องไปกับเราครับ
ฮะ ต้องไปกับเราด้วย
ปีแรกเราก็คืออันนี้เลยนะอาจารย์เรามีครับ
ฮะ เรามี
พอปีสองนี่เราก็เซตให้มันลง
ใคร
อะไรมากขึ้นลงรูปแบบ
ครับ อืม
อืม
อย่างร้านขายของของเราอะครับ
อืม
ครับ
เราก็ทำจาก ไอ้คานวัวที่เขาอยู่ในในลานวัวลานนะอาจารย์เรา
อ่าฮะ
อืม
ก็เอาไม้ไผ่มาผูกแล้วก็ให้คนเข้าไปขายของแทนที่จะเอาวัวไปใส่ใช่ไหมฮะ นี่คือดีไซน์ของที่ที่เราไอ้
<laughs> ดีไซน์อ่า
เออ
นี่ครับ
ครับ
นี่แล้วรู้สึกว่าลักษณะ
เอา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 คนแทนวัว
นั่นสิ คือ คือกลายเป็นว่าเหมือนกับแฟชั่นการใช้ฟางมาทำเป็นที่นั่งที่
อือฮึ
เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเนี่ยก็แพร่ระบาด
อ่า
แพ้แล้ว
เริ่ม เริ่มเห็นนะ
ไม่รู้เราเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าอาจารย์ เขาไปใช้กันเยอะใช่ไหม
นั่นสิ มันแพร่ระบาด
พอแพร่แพร่
อันนี้
ขึ้นเยอะเลย
ระบาดนะ
ที่
เออ
นะฮะ
เราไปล่าสุดที่งานว่าวที่ที่พระรามหกอะ
เออ ฮะฮะ
อ่า
แล้วก็
เวทีคอนเสิร์ตใช้ใช้ฟาง
ใช่ ฮะ
อืม
ใช้ฟางนั่งใช่
ใช้ฟางนั่งครับ
แม้กระทั่งน้องจ๊ะก็ยังอาจจะได้
นะ
อ่ะแล้ว
สัมผัสเนี่ย ก็เลยคันหู หรือเปล่าไม่รู้
นี่นี่ ครับทีนี้
นะฮะ
พูดถึงนั่นก็คือปีที่สอง
ครับ
นะฮะอีกนิดเดียว ในในส่วนที่ผ่านมาของปีที่สองผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการถอดบทเรียนมาสู่ปีที่สาม
อืม
หรือคือรอบที่สามใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว ผมว่ารอบที่สามเนี่ยต้องช่วงหน้า
นั่นสิ
นะฮะมีเรื่องราวเยอะแยะเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาได้แบ่งลานออกมาให้เห็นชัดเจนมีลานหนึ่งลานสองลานสามลานสี่ลานห้าจนทั้ง ห้าลานทั้งหมดเนี่ยมันมีลานอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง
นั่นสิ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับสักครู่ครับ
ครับ
ลูกเจี๊ยบ ชื่อนี้คือคำตอบของขนมหวานกับอาหารต้นตำรับมากมายหลายชนิดที่เรามีไว้ให้คุณเลือกสรร พร้อมสูตรใหม่ ขนมไทยอ่อนหวานเพื่อคนรักสุขภาพ หาซื้อได้ที่ร้านลูกเจี๊ยบ เลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง ถนนมาตายวงศ์ใกล้สถานีกาชาดที่ แปด ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แวะชมโรงงานได้ที่ สองเก้าทับหนึ่ง ถนนบริพัตร ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สี่ หก สี่ คิดถึงขนมไทย คิดถึงขนมไทยลูกเจี๊ยบ
จารี
เปิดสอนศิลปะเพื่อความสุข สอนโดยศาสตราจารย์พิเศษอารีสุทธิพันธ์ ปรมาจารย์สีน้ำ ผู้บุกเบิกคณะศิลปกรรมมสวประสานมิตร ใช้เวลาฝึกเขียนหนึ่งวัน ณ เรือนรับรองขนมไทยลูกเจี๊ยบ จำนวน สามสิบ คน อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ค่าใช้จ่ายลงทะเบียน ห้าร้อย บาท ผู้เรียนจะได้รับรูปเขียนของตนเองกลับบ้านไปหนึ่งรูป สมัครด่วนที่ร้านขนมไทยลูกเจี๊ยบ ข้างสถานีกาชาดที่ แปด เลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง ถนนมาตายวงศ์ จังหวัดเพชรบุรี โทร ศูนย์ สามสองสี่สอง ห้าเก้าศูนย์เจ็ด
แต่ก็ยังกลัวที่จะพูดออกไป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นี้อยู่ช่วงที่สองของรายการคุยกันเบื้องหน้าเบื้องหลัง สิ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ากว่าที่จะมาเป็นขอบลานอาร์ตมาเช่ได้นั้นมันต้องมีเขาเรียกภาพรวม
ครับ
ใช่ไหมภาพรวมของงานเขาคิดอะไรเขามองอะไรตรงนี้น่าสนใจนะ
แล้ววิธีการบริหารจัดการรวมถึงมองไปข้างหน้าและเดินไปให้ถึงความฝันตรงนั้นน่ะนะฮะ
ฮะ
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและนี่รอบที่สามแล้ว
เป็นรอบที่สามแล้วแล้วส่วนในรอบที่สามนี้มีอะไรที่แบ่งไว้เป็นโซนโซนบ้าง
อืม
นะเราใช้คำภาษาว่าโซนนั่นแหละเหมือนกับ
ครับ
ครับ
ลานนั่นแหละนะฮะ
ว่าด้วยเรื่องคอนเซปต์ก่อน
ก็เอาคอนเซปต์ก่อนอ้าวใครล่ะ
อ่า
โกโกไหมอ่า
เนี่ย ทะเลาะกันไหมเดี๋ยวถามจริงๆมันมันถามจริงๆว่าไอ้ตอนตอนวางคอนเซปต์เนี่ยมันทะเลาะกันบ้างไหม
แม่
มันวางมวยหรือวางคอนเซปต์
เอา อาจารย์ อาจารย์เกาเสนพูดดีกว่า
คือมัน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  คือทุกคนก็
มาคนละสาย
มาคนละสาย
สายสายงานอืม
นะ
แต่ว่าในหัวแต่ละคนคือศิลปะ
อยู่ดึก
ฮะ
เออ
ว่า
คนละด้าน
คนละด้าน
คนละด้านนะ
ทะเลาะกันครับทะเลาะกันกว่าจะออกมาเป็นแบบ เป็น คอนเซปต์ได้เนี่ย
ครับ
คือคือนิดหนึ่งครับคือปีที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเรื่องของวัวกับ
คือ เรื่องของวัว
อ่า
ภาพยนตร์ปีนี้เราก็มาคุยกันว่า
ฮะ
เฮ้ยปีนี้มันจะเป็นเรื่องอะไรนะที่เราจะไม่ซ้ำอ่ะ
หาเรื่องกันเลย
หาเรื่องหาเรื่อง
คือ
คือว่า
เราก็มานั่งประชุมกันนะครับถึงถึงดึกอะ
ฮะ
มืดค่ำดึกดื่น
ตี สองตีสามนะครับต้องให้ อาจารย์โกศินทร์เล่าให้ฟังแล้วกัน
ให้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 เกิดความคิด
เออ
เจิดจรัสตอนตีสองตีสามเนี่ยนะ
เอางี้เดี๋ยวใครบ้างที่เป็นคนวางคอนเซปต์และวางมวยในวันนั้น
อ่ะ
มีมีใครบ้างอ่ะ
ก็ ก็ก็ทีมงานเนี่ยครับก็
ฮะ
งัดขึ้นมาเลย
ฮะ
เออ
ฮะ
คนนู้นจะเอาไอ้ ไอ้นี่คนนี้จะเอาไอ้นั่น
ฮะ
เออ
ก็ต้องหาจุดเด่นอะหา
หา
เออ
แบบ
เหตุผลมา support
บท
เหตุผลมามามาใส่กันว่า
บทสรุป
ทำไม
อืม
ครับ
อ่าบทสรุปอะไรที่มันเหมาะมันควรแล้ว
อืม
ใช่
มันก็จะ work ว่าง่ายๆนะใช่ไหม
อืม
คิดเยอะครับ
คิดเยอะ
พวกผมคิดกันคิดเยอะมาก
คิดเยอะมาก
อืม
ไม่ไม่ได้คิดแบบว่าเอาแค่เนี้ยแล้วจบต้องคิดย้อนหลังคิดไปแล้วต้องถอยกลับมาดูอีก
ครับ
ครับ
เราต้องมาเป็นคนดูด้วย
อ่า
อืม
ว่าเฮ้ยเราคิดไปแล้วคนดูเขาจะคิดเหมือนเราไหม
อืมครับ
อะไรแบบนี้
อืม
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงปีนี้ที่ที่เป็นแมนหลักเมนหลักที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยหาข้อสรุปได้คือเรากำลังพูด ถึงงานเพื่อเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาครบรอบ แปดสิบสี่ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืมของในหลวงฮะฮะ
อือฮึ
แต่ส่วนเรื่องเรื่องเรื่อง ธีมหลักของงานเนี่ย ที่มาจากอย่างเงี้ยเราก็มา ลองนึกถึงเรื่องรายละเอียดย่อยซึ่งแบบ
ก็ เรานึกถึงในหลวงกัน
ครับ
คือเอาไว้เป็นแบบประเด็นหลักเลยคิดถึงในหลวง
ฮะ อ๋อนี่นี่อ่าเป็นจุดหลักเลย
ใช่ครับ
จุดหลัก
ครับ
แล้วก็เราชาวขอบลาน
ฮะ
เราจะ เทิดพระเกียรติในหลวงแบบไหน ที่
อืม
อืม
เป็นขอบลาน
คือเอาเป็นขอบ
แบบขอบลาน
แบบขอบลานเป็นชาวบ้านเทิดพระเกียรติในหลวง
ลาน ครับ
ไม่ต้องไปแบบว่าหรูหรา
อืม
อลังการแต่เป็นเทิดพระเกียรติ
เป็นเป็นการเทิดพระเกียรติ
ครับไม่
แล้ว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 ตรงนี้ไปขมวดปมอยู่ตรงไหนอ่าที่จะเทิดพระเกียรติไปขมวดปมอยู่ตรงไหน
ก็ก็คิดหลายๆอย่างครับว่าในหลวงท่านทำอะไรบ้างพระราชพระราชกรณียกิจของในหลวง
อ่า
ท่านก็ทรงด้านการเกษตรด้านวิทยาศาสตร์ อะไรหลายๆอย่างที่ท่านที่ท่านที่ท่านทำ
ทุกด้าน ครับ
พอมาสโคป เรื่องเกษตรเนี่ย พอมาเกษตรก็ต้องเรื่องข้าว
อืมอืม
อืม
เรื่องข้าวในหลวงนี่
ฮะ
จับจุด
ต้อง
จับจุดฮะ
หลักขึ้นมาหนึ่งเรื่อง
เรื่องข้าวใช่ครับ
ก็คือเรื่องข้าว อืม
ครับ
เรื่องข้าวก็คุยกัน
ไอ้ที่ที่มันแบบว่า
อืม
ขอบลานเราอะอาจารย์คือมันต้องขอบลานมันต้องอยู่
อืม อยู่ใน
ขอบลานกรอบ
ในในใน
เออ
อันนี้พอใช่ใช่
คือมันมีวงวงขีดไว้ให้แล้ว
คือเราเราขอบลานอาร์ตมาเช่
ฮะ ครับ
นี่พอพระองค์ท่านทำเยอะเนี่ย
ฮะ
ไอ้เรื่องหลักเลยนี่ก็คือข้าวของท่านที่
ข้าว
อืม
ครับ
สำคัญมากเลยของคนไทย
ครับ ฮะ
นี่ไอ้ขอบลานเราเนี่ยมันก็
มันก็ข้าว
ก็คือข้าวไง
ก็มาจากอ่ามาจาก
มันก็
ก็คือ
อืม
อ่า
ข้าว
ข้าวก็คือ
ก็วัวลานอ่ะ
นะ
ใช่วัวลาน
วัวลานก็วัวนวดข้าว
อ่าลานอ่า
ก็นวดข้าวลาน
เออ
อ่า
ข้าว นี่มันก็มาถึงไอ้ concept เราแล้วครับเรามาถึงว่าข้าวแล้วอันนี้เราจะใช้อะไรเป็นกิมมิคของตัวตัวงานเนี้ย
ครับ
อืม
อ่าฮะ
ของธีมปีเนี้ยเราก็เลยคิดกันมากมายก็ไปคิดไปทำทุกคนไปทำการบ้านด้วยฮะ
<laughs> ครับ
อ้าวคืนนี้คิดไม่ได้ไปคิดมา
ขึ้นมา
อืม
ตอนแรกเราจะใช้แปดสิบสี่ปีเนี่ย
ฮะ
เราว่ามันตรงไป
อืม
สำหรับคนอาร์ตนะ
อ่าฮะ
คือมันมันตรงไปที่เราจะไปสื่อว่าแปดสิบ
ครับ
ครับเหมือนชาวบ้านก็คงจะไม่พูดถึงเรื่องแปดสิบสี่ครับ
สี่ปี
ฮะ
อืม
ชาวบ้านคงไม่พูดถึงเรื่องการเอาสีทองมาทาเพื่อเพื่อเฉลิม
พระพระเอ่อพระเกียรติอะไรเงี้ยอ่าฮะ
พระเกียรตินะครับเรามองในเรื่องของความเป็นชาวบ้านเรื่องของชาวนา
อืม
อืม
ที่ที่พูดถึงเกษตรเพราะว่าท่าน ทรงมีโครงการที่ล่าสุดที่โด่งดังในเพชรบุรีคือโครงการช่างหัวมันนะครับที่เราเห็น
ช่างหัวมันครับ
ฉะนั้นเราพูดถึงข้าวข้าวสีทองเนี่ยทุ่งรวงข้าวสีทองเนี่ยเป็น ถ้าเรามองอาจจะเป็น symbolic ของ ของพระองค์ท่าน
ครับ
ในในหนึ่ง
อืม
ในฮะ
นะครับในในความหมายของเกษตรนะครับ
ครับ
ทีนี้ ก็มาแตกจากจุดเนี้ยแล้วก็อ่ะ
เริ่มจากข้าว
เริ่มจากข้าว
เริ่มจากข้าวเนี่ยเริ่มจากข้าวเนี่ย
นี่แหละคือ
อ่า
แหละ
เรากันได้แล้ว
นี่นี่ก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วย
ครับ
ข้าว
อืมเพราะนั้นตอนนี้มันก็เลยมาได้ภาพของงานแล้วเราเห็นภาพลางๆแล้วปีนี้เราจะสื่อถึงพระองค์ท่าน
อ่า ก็
ในเรื่องของผล ที่พระองค์ท่านทรงพระทานให้กับพวกเราทั้งหมดแต่
จุด
สื่อผ่านข้าว
สื่อผ่านข้าวฉะนั้นจุดขายก็ออกมาเป็น
อืม ข้าว
ข้าว
คือคือ
ข้าว
ว่า
ธีมเนี่ยมันมันเป็นข้าวแล้วอาจารย์
มันข้าวแล้ว
อ่า
แต่แต่การที่เราจะนำเสนอฮะให้
ที่นี่ ฮะ
อ่า
มันเป็นรูปธรรมอะครับ
ครับ
ครับ
อย่างเราจะดีไซน์ไอ้โลโก้หรืออะไรออกมาในปีเนี้ย
ฮะ
มันจะต้องมีธีม
ครับ
เราก็มาคิดว่าไอ้ข้าวเนี่ยเราจะใช้อะไรดีในนาข้าว
นานาข้าวอ่
นี่มัน
อืม
า
มันก็เลยมาจบลงด้วย
ครับ
คุณไล่คน
ตรงนี้
หุ่นไล่กา
อ๋ออะไรกัน
<laughs> นี่นะนะหัวไรกา
เดี๋ยว
หัวไรกา
หุ่นไล่กาครับ
พวกนี้ใช่ไหม
ว่าอ่า
เออ
อยู่ทางหน้าเรานี่แหละนะนี่
ครับ
นี่ฝีมือหนูหนูทั้งนั้นสิ
เด็กอ่าเป็นฝีมือนักเรียนชั้นม
อืมเด็กๆของ
สอง
เหรอฮะ
อ่าวิชาเลือกศิลปะ
ครับ
ของ
โรงเรียนพรหมานุสรณ์
อ่านี่คือนี่ตรงฉะนั้น
อืม มันมากเลย
ฉะนั้นปีนี้ก็คือถือว่าตรงเนี้ยคือจุดขายอันหนึ่งที่เรากำลังมอง
อ่า
ครับ
จากภาพรวมทั้งหมดของความเป็นข้าว ก็มาอยู่ที่จุดขายตรงว่าเอ๊ะนาข้าวมันต้องมี
มีหุ่นไล่กา
มีหุ่นไล่กานะ
ขอ
อืม
อ่า
เสริมเสริมนิดนึงครับคือคือ
ครับ
เอ หุ่นไล่กาแล้วก็เราพูดถึงว่าศิลปะที่อยู่อยู่อยู่ในท้องทุ่งนาด้วยครับเราคำว่า
อ่า
อาร์ตมาเช่ก็บ่งบอกว่างานเรานี่คืองานศิลปะ
งานศิลปะ
อืม
เราจะทำอะไรที่มัน ที่มันไม่ใช่ศิลปะก็ดูครับ ไม่เข้ากับงานเราครับ
ไม่เข้าอ่าฮะ
เออ
นี่เรามองว่าหุ่นไล่กาเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่เราขับรถไปเนี่ยศิลปะที่อยู่ในกลางทุ่งนาเนี่ยคือหุ่นไล่กาซึ่งคนแต่ละคนก็ทำไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ใช่
คนหนึ่งทำ อย่างหนึ่งอีกคนทำอีกอย่างหนึ่ง
ฮะ ฮะ
และอย่างคือมันเป็นความพอเพียง
ครับ
ความพอเพียงในการใช้วัสดุเหลือใช้
อืม
ของที่ไม่ได้ใช้ในบ้านแล้วเนี่ย
อืม
เอามาผูกเอามามัดอะไรเนี่ย
ครับ
ทำให้เป็นเครื่องมือทางการเกษตรอีกตัวหนึ่ง
อืม
ฮะ
ผมมองว่าหุ่นไล่กาเป็นเครื่องมือทางการเกษตร
หมวกก็ไม่ใช้เสื้อเก่าๆที่มีอยู่
หมูก็ไม่ใช่
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะอ่า
มันเป็นลักการบ่งบอกถึงความพอเพียงในในรูปแบบของ
ครับ
ของศิลปะด้วยนะครับก็เลยเราก็ถกกันจนจบมาที่
อืม
ว่าปีนี้เราใช้ หุ่นไล่กา
ครับ
อืม
มาเป็นมาสคอตของงาน นะครับปีนี้
น่ารักอ่ะ
<laughs> น่ารัก
คือ
เออคิดคิดคิดกันได้ยังไง
ครับ
อีกอันหนึ่งของหุ่นไล่กาฮะ
ฮะ
คือหุ่นไล่กาเนี่ย มันคือผู้พิทักษ์รักษา
ใช่
ผืน
อืม
ปกป้องปกป้อง
นา
คุณอ่
ปกป้องทุ่งข้าวสี
คือ
า
ทอง
มันจะไล่กาจะมากินนะอ่ากิน
ครับ มากินข้าว
อื
ข้าวที่เรา
อ่า
ม
ปลูก
ครับ
ก็คือ concept หลักมันก็มากกว่านั้นก็คือไปนึกถึงพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
ท่านจะให้คนเราเนี่ยคนไทยเนี่ยรักประเทศรักผืนนา
ครับ
อืม
ท่านเนี่ยช่วยปกป้อง
อืม
ทั่วประเทศทั้งหมดให้เรา
อ่า ก็เหมือนกับอ่า
ใช่
โดยที่ท่านไม่เคย
ครับครับ
ก็หุ่นไล่กา
โต้ตอบใคร
ครับ
ใช่แล้วหุ่นไล่กาเนี่ยมัน
ครับ
symbolic ที่เราเราคิดแล้วเราคือคนอื่นอาจจะมองไม่
ครับ
ไม่เห็น
แต่แต่เนี่ยสิ่งที่เราคิดว่า
ครับ
อืม
คือผู้พิทักษ์รักษานะต้อง
ท้องนา
อัน
คงอยู่
อันนี้มันถือว่าเป็นบทสะท้อนของสังคมได้ไหมที่จะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งกับผู้คนอ่ะ
ก็เป็นแล้วแต่ความคิดคือ
ที่ที่
เวลาคนมองงานศิลปะครับ
ฮะ
ใครมองใครมีประสบการณ์ไง เขาจะมองมุมนั้นอะไรครับเรา
มองมุมนั้น
อืม
เราก็เปิดเปิดปล่อยโล่งให้ให้เขา
อืม
แต่ละคนคิดไปครับ
ครับ คือไม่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 จำกัด
แต่คือ
ไม่จำกัดครับ
อืมแต่คือจริงๆคณะทำงานคิดเยอะ
นะ คิดเยอะ
เพื่อให้ได้คอนเซปต์นี้
เยอะมาก
ครับ
เยอะมาก
ถ้าเขียนเป็นหนังสือก็คงเขียนได้ครับ
แล้วก็ เออ
อ่ะงั้นผมว่าเรามาเริ่มต้นที่เนื้องาน
อ้าว
ดีดีไหมคุณปัญญาเอาไล่มาตั้งแต่ลานที่หนึ่งเลยใครเอา
ดีครับ ในในวันนั้นเนี่ยจะมี
อ่ะ
โอเคนะ
กี่โซน
กี่โซน
เอาอย่างนี้ก่อน
อ่ะ
อย่าง หลักๆเลยครับ ปีนี้จะมี ลาน นักเลงโต
อ่ะ
ลานนักเลงโตหรือ จะเนรมิตเป็นหมู่บ้านพอเพียงครับ
ครับ
อืม
เป็นหมู่บ้านพอเพียง ให้เข้าคอนเซปต์ด้วย
นะ เอาอย่างนั้นเลย
อ่าอย่างนั้นเลย
อืม
แต่ว่าเราเราพยายามสื่อแค่เสี้ยวเดียวเพราะอย่างที่บอกแล้วครับคือความพอเพียงเนี่ยไม่ได้สื่อด้านเกษตรด้านเดียวยังได้หลายเรื่องด้านการประกอบธุรกิจด้านการดำรงชีวิตแต่เนื่องจากคอนเซปต์ของปีนี้เป็นเรื่องของข้าว
มา ครับ ข้าว
และเป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรก็เลยมาเป็นหมู่บ้านพอเพียง
เพียง มี นาข้าวให้ดู
อืม
มีนาข้าวให้เห็น
มีราคาเห็น
ดูอย่างเดียวหรือเปล่า
มีนะ สัมผัสได้ด้วย
สัมผัสได้ด้วย
ดำเลย
จำเลย
ดำเลย
เออ
มีนาข้าวมีวิถีชีวิตที่พอเพียง
นะ
มีปลูกข้าวมี
อุปกรณ์
อุปกรณ์วัสดุ
ครับ
อยากลองปลูกเอา
ของ การเกษตร
อืม
ที่เป็นชนบท
โดยเรียกว่าเหมือนกับเราจำลองชีวิตจริงๆมาเลยเพียงนะหยิบหนึ่ง
จริงๆ ใช่ครับ
ใครเป็นคนช่วยเนี่ย
แล้ว
เรื่องเรื่องหมู่บ้านเนี่ยใครสนับสนุน เรื่องวัตถุดิบอุปกรณ์ ปะตุ้มไหม
ปะตุ้มปะตุ้ม
ป้าตุ้มป้าตุ้มแล้วก็
อำเภอตุ้มเหรอ
ปะตุ้มและทีมงานป่า
อ๋ออ๋อ
ท่าน
ไม้
อืมอืม
ป่าไม้พงศักดิ์ครับ
เนี่ย
อืม
ท่านท่าน
มัน
อ่า
ช่วย
มากมันมาก
คือ
โอ้
เราก็มอง
แรง
มองว่าเป็นมันเป็นภูมิปัญญาของคนเก่าๆนะครับที่มันจะสูญหายไป
ครับ
เราอยากจำลองตรงเนี้ยเข้ามาอยู่ในเมืองอ่ะคือ
ให้คนในเมืองได้เห็นบ้าง
คนในเมืองได้เห็น
มาทำนากันในเมือง
ทำนาในเมืองเลย
เอ้าทีนี้อีกฮะอีกนิดหนึ่งที่ว่านอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นว่ามีการละเล่นแบบโบราณด้วยเหรอ
เรา
ใช่ครับจะมี
มันมันเป็นยังไงจะหยิบเอาตรงไหนมาประเด็นตรงไหนมาที่มาเป็น
อยู่อยู่ในลานนักเลงโตนี่แหละหรือว่าตรงไหน
ลานนักเลงตัวเนี้ยเหรอ
ครับ การเล่นเก่าๆที่แบบว่า
ฮะ
เราอาจจะลืมไปแล้วครับเรื่องลูกข่างเรื่อง
ครับ อ๋อลูกข่าง
ยิงหนังสติ๊ก
หนังสติ๊ก
อ๋อ
อะไรครับ
อ๋อฮะ
มามาแสดงให้เห็นแล้วก็ บางคนที่เคยผ่านประสบการณ์เนี่ย
ฮะ
อาจจะ ย้อนกลับไปคิดว่าเออเมื่อก่อนเราก็ เราก็เล่นไอ้แบบนี้
เราไม่เราเราไม่ได้ไปเล่นเน็ตเล่นคอมนะ
ครับ
เล่นลูกหินใช่ไหม
เราจับดินจับหิน
จับดินจับนะฮะ
จับไม้
สัมผัสนั่นนะฮะ
มันก็เป็นความเรียบง่ายครับในการในการทำให้มันสนุกด้วย
ครับ
อืม
วัสดุที่ไม่ต้องไปซื้อหาอะไรมา
แต่เมื่อก่อนสนุกนะ ในถอยลูกคางนะ
<laughs> เมื่อก่อน แล้วก็
โอ้
อ่าต้องหาไม้อ่ะ ใช่ไหมฮะ
กลึงเองด้วยนะเหลา
อ่าฮะ ที่จริงผมว่าน่ามีการประกวดลูกข่างนะ น่า
อาจจะเป็น
เอามาทำใหม่ๆนี้แหละมาประกวดลูกข่างเลยเพราะเพราะอะไรไหมฮะเพราะเหตุว่าหนึ่งมันมีไม้มะขามเทศ
เป็นไอเดียเป็นไอเดียอาจารย์
ครับ
เออ
ใช่ไหมไม้มะขามจริงๆมะขามฝักนะแล้วก็ไม้โคนซอ
เออ
อ่าแล้วก็ไม้ตะโก
อ่า
ในนี่นี่คือพวกเอามาทำลูกข่างทั้งนั้นเลย
อะไรที่โดนเพื่อนเขาปักแล้วไม่แตกเนี่ยต้องเอาอันนั้น
ไม่แตก ตอนนั้นแหละแล้วผลสุดท้ายทำไมมะฮะมาลงที่ไม้โคนซอ
แข็งสุด
เหรอครับอ่า
ยังไงก็นึก ไอ้ลูกข่างติดอยู่กับตรงนั้นแหละ ผมว่าลองดู
นี่แสดงอาจารย์
นะ
คือพอพอเราเห็นเนี่ย
เคยทำ
ฮะ
เราเห็นลูกข่างเนี่ยคนที่เคยเล่นเนี่ยก็อยากจะหยิบขึ้นมาแล้วมามาพัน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 มาเพื่อลองเหวี่ยง
ใช่ใช่ ฮะ
เหวี่ยง
ดู
ครับ
อ่า
คือมันอย่างงี้ด้วยนะคุณปัญญา คือปัจจุบันที่เราไม่เห็นลูกข่างเพราะว่าลูกข่างมันใช่เดือยตะปู
ครับ
อืม
มันไม่มีพื้นให้วิ่งให้เจาะมันมีแต่พื้นปูน
ครับ
อืมครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาไปทำเลียนแบบหรือเปล่า
ใช่ไหม เลียนแบบ
ไอ้ที่ว่ายิง
ยิงยมข่าง
ไอ้อะไรอะ
ครับ
ครับ
เรียกไม่ถูกอะเบลเบดด้วยป่ะ
เอออีกไม้หนึ่งที่เสียงมันดังมากเลย
อ่าฮะ
ไม้ฝรั่ง
อืม
ไม้ฝรั่งเอามาทำลูกข่าง
อืมอันนี้อยู่ในร้านนักเลงโตป่ะหรือมันมีอีกร้านอื่น
ลาอยู่ในร้านนักเลง
ร้านนักเลงโต
เอาร้านเลย
โตครับเนี่ย
ร้านนักเลงโตเห็นฮะ
ภูมิปัญญาของคนเมื่อก่อนหรือว่าข้อมูลจากจาก
อืม
อ่าฮะ
ท่านอาจารย์สันฐานเนี่ยได้ข้อมูลเราได้
ฮะ
นะ
เยอะเลยว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไง
จริงๆลูกข่างมันมีมีเยอะนะ
ฮะ ครับ
มีเยอะครับ
แล้วก็เรื่องของร้านนักเลงโตยังมีอะไรอีกนอกจากลูกข่าง
นะ
มันข้าวเนี่ยเราปลูกมาประมาณสองเดือนสองเดือนสามสองเกือบสามเดือน
สองเดือนสามเกือบสามเดือน
ครับ
เราปลูกข้าวไว้แล้วที่ร้านหน้าไดมอนด์เนี่ย
อืม
เราปลูกไว้แล้วนะเอา
แล้วเราเราจะเอา
ครับครับ
ทันนะ
ข้าวลงนะครับ
ทันครับ
ทันนะครับ
แล้วก็มีเรือน
วันนี้คิดมาก่อนนะต้องมีการเตรียมตัวนะ
นะ
เตรียมงานครับเตรียม
เออ
เราจะจำลองเหมือนมีบ้านแล้วมีลานอะอาจารย์เหมือนเหมือนเราไปบ้านนอกครับมีเข้าไปเดินผ่านทุ่งนา
ครับ อืม
มีแปลงผักมีข้าวมี ศาลาข้ามคลองมีรหัสวิทย์น้ำ
อ่า
มีลานบ้านมีวัวมีไก่มีซุ้ม
โอ้ ในพื้นที่แค่เนี้ยนะ
ใช่ฮะเรา
ครับครับ
อ๋อฮะ
ครับ
<laughs> เราคิดเราเราคิดเราจะทำอย่างนั้นนะอาจารย์ครับ
ที่ทำงั้นนะอ่า
นี่วางงบไปประมาณสามล้านเศษ
ครับ เอ้านี่คือร้านที่หนึ่ง
ร้านที่หนึ่ง
อ่ะ
พอร้านที่สองที่ผมชอบอ่ะ
อ่ะ
เขาชื่อเขาตั้งชื่อน่ารัก
ครับ
ร้านหันษาแสดงมีอาบอบนวดใช่ไหม
เอาไม่ใช่ครับ
มีอะไรอยู่ในร้านหันษา
ร้านหันษา ชื่อก็ฟังดูมันสนุกนะครับอยากให้คนที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยส่วนนี้มามาสนุกสนานแบบว่าครอบครัว
น่าสนุกฮะ ครับ
ที่เรา เห็นเนี่ยเวลาไปงานวัดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีพวก
นะฮะ
ไอ้ปืน ก๊อกน้ำปลาปืนน้ำปลาครับมี
อ่า ฮะ ปืน
อ่า
ยิงตุ๊กตา
ยุคยิงตุ๊กตา
ฮะ
ช้อนปลามั่งอะไรครับ
ฮะ
อืม
คืออยากให้ครอบครัวเข้ามาในพื้นที่เนี่ยครับ แต่เราก็อาจจะมีสมัยใหม่แทรกๆไปนิดหน่อยครับอย่างพวกบ้านบ้านลมให้เด็กๆเล่น
อื ม
นะครับ
อืม
ทีนี้ก็เห็นว่ามีมวยด้วยเหรอ
อ่าครับ
อ่ามีมวยเนี่ยยังสงสัยว่าเอามวยที่ไหนมาแล้วโดยเฉพาะคำว่านาตะมวยไทยเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยน่าสงสัย
นั่นสินั่นสินั่นสิ
อ่าท่านผู้ชมฮะ เป็นไง
ครับ
ค อธิบายนาตะมวยไทย
ใครจะได้
มีมีรำมวยหรือเปล่า
จริงๆ
ว่ามีลำมวยมั้ย
เราเราตั้งใจว่าจะเป็นอย่างนั้นครับนาตะมวยไทยแต่ว่า
เป็นอย่างนั้น
ในในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ทัน
ไม่ทันเนี่ย
ครับแต่เราคิดว่าที่เราต้องการ